มาดูลายไทยจากธรรมชาติกันบ้างครับ เป็นลายไทยที่วิวัฒนาการมาจากต้นไผ่ก็คือกาบไผ่ เป็นภูมิปัญญาของครูช่างไทยที่ประดิษฐ์ลวดลายไทย ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบต่อกันมาลักษณะต้นไผ่ก็ประมาณนี้มาดูลักษณะของลวดลายที่มาประดิษฐ์เป็นลายไทยซึ่งเอาส่วนกาบของไผ่มาเป็นลายกาบในลักษณะของลายไทยนะครับทุกคน
ลักษณะ ซึ่ง
ซึ่งบางคนอาจจะเห็นลวดลายแบบนี้ผ่านตามาบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่รู้ที่มาว่ามาจากไหนลักษณะของลายทำไมถึงเป็นแบบนี้วันนี้ก็รู้แล้วนะครับ ลักษณะของลายกาบแบบนี้ก็ได้มาจากกาบไผ่ใครอยากเรียนรู้ก็ฝึกตามได้นะครับ หรือใครมีไอเดียที่จะหาธรรมชาติต่างๆ มาวาดประดิษฐ์เป็นลวดลายไทยก็สามารถวาดได้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ จะได้เกิดลวดลายใหม่ๆ เป็นการพัฒนาวงการศิลปะไทยของเรา บทเรียนหน้าครูโยจะนำอะไรมาพูดมาเล่ามาเขียนมาวาดให้ดูก็ติดตามช่องครูโยไว้นะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ สวัสดีครับผม